คนละครึ่งเฟส5มาแล้ว รอบนี้คนละ800บาท 19 สิงหาคม 2565 เริ่มยืนยันตัวตน สวัสดีค่ะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่กำลังติดตามนะคะในเรื่องโครงการคนละครึ่งระยะที่5นะคะหรือคนละครึ่งเฟส5นะคะซึ่งเป็นโครงการความช่วยเหลือจากภาครัฐบาลนะคะในการจ่ายค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่มค่าสินค้าและบริการนะคะซึ่งเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะคะทาง คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้อนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส5นี้แล้วนะคะซึ่ง สามารถที่จะเข้าไปร่วมรับสิทธิ์ได้นะคะ โดยโครงการคนละครึ่งนี้นะคะทางรัฐบาลเขาจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะในอัตรา50%นะคะทั้งนี้ก็คือไม่เกิน150บาทต่อวันนะคะใช้งบทั้งสิ้นประมาณ 21.2 ล้านบาทนะคะระยะเวลาในการจ่ายก็คือตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2565 ถึงเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะโดยให้สิทธิประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคม 2565 โดยทางรัฐบาลนะคะเขาจะแบ่งความช่วยเหลือเป็น 2 ประเภทนะคะสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเป็นกรณีพิเศษนะคะกรณีที่ ผู้ที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้หรือผู้ที่ไม่สามารถที่จะมีแอปกระเป๋าตังค์หรือมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะโดยช่วยเหลือเป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะวงเงิน200 บาทต่อคนรวมเป็น400 บาทนะคะในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม 2565 นะคะ โดยโครงการคนละครึ่งเฟส5หรือโครงการคนละครึ่งระยะที่5นี้นะคะทางรัฐบาลเขาจะให้ความช่วยเหลือคนละ800บาทต่อคนค่ะเป็นระยะเวลา2เดือนโดยให้ใช้วันละ150บาทต่อวันเริ่มใช้สิทธิ์ ตั้งแต่วันที่1กันยายน 2565 และสำหรับหลายท่านนะคะที่กำลังสงสัยว่าสวัสดิการคนละครึ่งในรอบนี้นะคะให้สิทธิ์เฉพาะคนที่เป็น ผู้ใช้ใหม่หรือว่าให้สิทธิ์กับคนที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาแล้วก็ต้องตอบว่าได้รับสิทธิ์ทั้ง2กรณีเลยนะคะก็คือคนที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส4มาแล้วนะคะ สามารถที่จะเข้าไปยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปกระเป๋าตังค่ะตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2565 ถึงภายในวันที่ 14 กันยายน 2565 ภายในเวลา 22:59 น.ค่ะ หากพ้นกำหนดก็จะถูกตัดสิทธิ์นะคะ และสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการอื่นนะคะ ของรัฐที่ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ก็ลงทะเบียนผ่านแอปกระเป๋าตังนะคะ ตั้งแต่ วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะคะ หรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ค่ะ และสำหรับการใช้สิทธิ์นะคะ เริ่มต้นใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2565 เป็นต้นไปค่ะ โดยจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ภายใน 14 วัน นับตั้งแต่ได้รับข้อความผ่านแอปเป๋าตังนะคะ หรือ SMS หรือข้อความสั้นนะคะ แจ้งยืนยันสิทธิ์ หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว ก็จะถูกตัดสิทธิ์ค่ะ ย้ำนะคะ ย้ำฟังกันอีกทีนะคะ ยืนยันสิทธิ์ก่อนวันที่ 1 กันยายน 2565 ใช้สิทธิ์ภายในวันที่ 14 กันยายน 2565 เวลา 22:59 น.ถ้าพ้นกำหนดตัดสิทธิ์ค่ะ ถ้าไม่เคยได้รับสิทธิ์นะคะ ไม่เคยใช้แอปเป๋าตังนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2565 ได้เลยค่ะ